มูลนิธิกาญจนบารมี ได้นำขบวนรถเคลื่อนที่มาให้บริการการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในกลุ่มสตรีและผู้ด้อยโอกาสจำนวน 4 คัน อาทิ รถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แบบประสิทธิภาพสูง รถตรวจและสอนการตรวจเต้านมโดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข รถนิทรรศการการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม ที่จะได้รีบค้นหาและคัดกรองมะเร็งเต้านม เพราะปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุด และมีสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทย และมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมาพบแพทย์ในระยะหลังๆ ซึ่งจะมีการลุกลามและแพร่กระจายไปแล้ว
ขอขอบคุณ อย่างสูงนะครับที่ทางมูลนิธิกาญจนบารมี โดย ท่านอาจารย์นะครับได้ให้ความกรุณา มาที่ตำบลยี่โถ ครั้งนี้ เฉพาะสถานที่แห่งนี้ผมเชื่อว่าครั้งที่สองแล้วเนื่องจากประชากรเราก็มีจำนวนมากแล้วก็ อยากให้ทุกคนมีการคัดกรองสำหรับค่าใช้จ่าย ถ้าไปทำของเอกชนก็จะแพงมาก ถ้าทำในภาครัฐอย่างน้อยเฉลี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่า 1,500 นะครับแต่วันนี้ได้รับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย เพราะว่า มูลนิธิ กาญจนบารมีก็ได้รับ ความอุปถัมภ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่เลือกพื้นที่เรานะครับขอบคุณมูลนิธิ กาญจนบารมี ขอบคุณท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่าน นายแพทย์สาธารณสุขอำเภอทั้งสองอำเภอนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับก็ขอให้การทำงานในวันนี้ มี ความราบรื่นนะครับถ้าติดสิ่งใดเนี่ยอาจารย์บอกทางเทศบาลได้เทศบาลยินดีทุกอย่างครับ
และขออนุญาตรายงานสถานการณ์ผู้ป่วยมะเร็งจังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันนะครับมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดเพราะว่ามะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทย แล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็คือจะมาเจอคุณหมอในระยะที่มีอาการลุกลามแล้วก็แพร่กระจายไปแล้ว ไม่ต่ำกว่าร้อยละ56นะครับ จากอัตราเกิดโรค มีอัตราเกิดโรคอยู่ที่ 20.9 ต่อแสนประชากร ซึ่งเริ่มพบในอายุตั้งแต่ อายุยังน้อยเลยนะครับ 20 ปีขึ้นไปก็พบแล้ว แล้วก็พบมากนะครับในช่วงอายุ 35-70 ปี ก็ถึงเป็นที่มาว่าเราทำไมเราถึงคัดกรองในอายุถึง 70 ปีนะครับ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ หรือชื่อว่าเรียกว่า Mammogram นะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบในอำเภอธัญบุรี ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมูลนิธิกาญจนบารมี ได้จัดให้มีกิจกรรมการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ค้นหาผู้ที่ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านม กับผมหวังอย่างยิ่งว่าบุคลากรสาธารณสุข และก็อาสาสมัครสาธารณสุข ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ จะเป็นเครือข่ายเป็นกระบอกเสียง ประชาสัมพันธ์ความรู้ความเข้าใจความตระหนักรู้ให้กับสตรีทุกคน ในการที่จะต้องมีการตรวจเต้านมตัวเองทุกวัน และเมื่อพบความผิดปกติ ให้รีบมาพบแพทย์ เพื่อจะได้รับการตรวจวินิจฉัยยืนยันอย่างรวดเร็ว บัดนี้เป็นเวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ Mammogram เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ณ บัดนี้ครับ
เราเคยมาที่บึงยี่โถแล้วเมื่อปีที่แล้ว ก็มีประชาชนมาเข้าโครงการจำนวนมากอำเภอนี้เป็นอำเภอสุดท้ายนะครับ อันที่5เราจะย้ายไปที่นครนายก แล้วตามด้วยปราจีนบุรี ตามด้วยสระแก้ว เราพยายามให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนในการคลำเต้านมด้วยตนเองนะครับ มีการสอนมีหุ่นให้เราลองคลำดูเป็นหุ่นเสมือนจริงนะครับลองคลำดูว่าก้อนเต้านมมันเป็นอย่างไร